ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนหนองคายต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่14กรกฎาคม68ครับลาวพัฒนาออก209 130ครับเลขล่างก็ออก91เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เลขรัฐบาลไทยเฮาพี่น้องเอ้ยงวดที่ผ่านมา เลขล่างออก91จำได้บ่พี่น้อง ครับงวดนี้มาออกเลขลาว นะครับเกือบออก ก็งวดเนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมากับเข้าตกกันเลยพี่น้อง นี่นะครับ วันจันทร์ที่14กรกฎาคม2568ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งลูด8กับ9พี่น้องก็มาเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เสียดาย92 93 94ออก91ครับแต่ว่ากันพี่น้อง03 04นะครับนี่ครับ ปรากฏว่าเลขออก30ครับเข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ มาเข้าตัวกันซะจังนั้น หาหัวนี้พอเตรียมผ้ามาตามต่ออีกเนาะพี่น้อง ครับลาวพัฒนาเซียนหนองคายนะครับ วันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่16 ครับบนล่างวิ่งรูด4กับ5นะครับ ครับชุดวินนะพี่น้องเด้อ ครับ6 7 8 3 4 5นะครับ ไม่ได้จับแปลงสีได้พี่น้อง6 4นะครับ6 5ครับ7 7 4 7 5นะครับ8 4 8 5นะครับ ครับเน้นที่4พี่น้อง ครับเน้นติด4พี่น้อง บัดนี้มาเบิ่งเลข กันนะพี่น้อง 73 83นะครับ นี่ครับ แต่ว่าตกกันก็เบิ่งไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ครับและที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องงวดที่ผ่านมาก็03เลขออก30นะครับ ครับวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่16กรกฎาคม2568ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งรูด4กับ5เน้นที่4ครับชุดวิ่งกับ6 7 8 3 4 5เนาะพี่น้องเนาะ เอาเน้นให้6 4 7 4 8 4ครับ6 5 7 5 8 5มาเก่าได้พี่น้องเด้อ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปังๆครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนาคาม ครับสุดท้ายท้ายสุดขอทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม